ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครัวคุณทรายจะมาทำกับข้าวนะคะง่ายๆมาฝากอีกแล้วค่ะเป็นเมนูต้มยำรังไข่นะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีรังไข่ไก่นะคะครึ่งกิโลนะคะต้นหอมนะคะผักชีฝรั่งค่ะเห็ดเข็มทองมีมะนาวมะเขือเทศค่ะหอมแดงใบมะกรูดพริกแดงนะคะพริกแดงสดซุปไก่ก้อนค่ะตะไคร้ข่านะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่ข่าตะไคร้หอมแดงผิวมะกรูดนะคะใส่เกลือลงไปแล้วนะคะแล้วก็คนอไก่ก้อน2ก้อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราให้เดือดสักครู่นะคะแล้วก็เราจะมาชิมแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ ค่ะเดือดแล้วนะคะเราจะช้อนฟองออกก่อนนะคะ แล้วก็เราจะใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ ต้มให้เดือดนะคะให้เดือดสักพักนึงนะคะให้มันเปื่อย ให้ตัวไก่ตัวไข่แดงตัวไข่นะคะรังไข่สุกนะคะ ส่วนเครื่องที่เราจะใส่ต้มยำก็มีพริกนะคะพริกโขกนะคะมะนาวแล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปค่ะ ค่ะเดือดแล้วนะคะเราจะใส่เห็ดเข็มทองนะคะลงไปค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะต้มยำเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมนะคะชิมให้ได้รสที่เราต้องการนะคะถ้าจืดเราก็ใส่น้ำปลาได้ใส่รสดีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะเราจะมาปรุงนะคะ ก็จะใส่ พริกนะคะพริกที่เราโขลกไว้นะคะเรามาปรุงข้างนอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กทานไม่ได้นะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะใส่ได้เลยค่ะแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ มะนาวเอาเราสองฝานะคะ ต้มยำต้องออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวนะคะเผ็ดเปรี้ยวรสจัด ค่ะต้มยำเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใส่ต้นหอมนะคะต้นหอมกับผักชีฝรั่งนะคะนิดนึงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ต้มยำรังไข่ไก่นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะอร่อยมากเลยนะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ